สวัสดีครับพบกับอีกเช่นเคยนะครับในแฉหมดเปลือกเรื่องประกันกับโด่งนะครับผมโด่งนะครับ บางคนเขาก็เรียกผมโด่งอาจารย์โด่งพี่โด่งนะครับบางทีก็เรียกพี่โด่งสาธรนะฮะอาจารย์โด่งสาธรท่านก็คงจะรู้จักผมไปเรื่อยๆนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรเอาว่าผู้ชายคนนี้ชื่อโด่งแล้วกันครับประสบการณ์ในธุรกิจประกันชีวิตยี่สิบปีเต็มกว่าๆนะครับก็คงจะพอมีประสบการณ์นะครับมากมายนะครับในธุรกิจประกันชีวิตนะครับก็ ขออนุญาตอวยตัวเองเล็กน้อยนะครับเพราะว่าท่านจะรู้จักผมมากขึ้นคลิปต้นๆก็มีนะครับก็ทวนนิดเดียวนะครับผมทำธุรกิจประกันชีวิตมายี่สิบปีกว่าๆนะครับ นะฮะแล้วก็คุณวุฒิที่ได้นะครับสูงสุดก็เป็นคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับ Million Round Table นะฮะ Million Dollar Round Table ก็คือ เอ่อดอลลาร์ล้านบาทนะฮะอัศวินโต๊ะกลมนะครับซึ่งคนที่อยู่ในธุรกิจประกันชีวิตนะครับก็จะ ก็จะทราบกันดีนะครับคนที่ติดคุณวุฒิ เอ็ม ดี อาร์ ที นะครับ Million Dollar Round Table นั้นเนี่ยนะครับมีประมาณ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของตัวแทนประเทศไทยทั้งประเทศนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดคุณวุฒินี้นะครับก็รู้สึกยินดีนะครับนะฮะแล้วก็อีกคุณวุฒิหนึ่งที่เป็นคุณวุฒิของประเทศไทยก็คือตัวแทนยอดเยี่ยมแห่งชาตินะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี อาร์ ที เมื่อกี้เนี่ยเป็นคุณวุฒินานาชาติหรือตัวแทนนานาชาตินะครับก็ยัง คือทุกคุณวุฒิติดมาหมดครับ เอ็ม ดี ซี นะครับ Million Dollar ประเทศไทยนะฮะ Superstar นะครับแล้วก็เอ่อ of the Year ภาคตะวันออก of the Year ของทัพของภาคในบริษัทนะครับก็ติดมาหมดแล้วนะครับก็อายุมาจนถึงป่านนี้นะครับขออนุญาตโอดีเอ็มไปหนึ่งนาทีนะครับก็เราก็เริ่มกันเลยนะครับ นะฮะเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับในหัวข้อนะครับในหัวข้อ คุณขออนุญาตดูนิดนึงกลัวพูดผิดนะครับนะคุณแน่ใจหรือว่าคุณได้แบ่งมรดก ได้ถูกใจ ลูกๆทุกคน ประกันชีวิต ช่วยได้ไหม ไม่ดังนะครับหน้านะครับ พอพูดถึงตรงนี้นะครับนะครับอีกครั้งนะครับหัวข้อในวันนี้คุณนะฮะคุณมั่นใจเหรอครับว่าคุณได้แบ่งมรดกได้ถูกใจลูกๆทุกคนนะครับผมใช้คำว่าถูกใจนะครับ ผมไม่ได้ใช้คำว่าถูกต้องนะครับหลายๆคน ก็จะคิดใช้คำว่าถูกต้องนะครับ ผมในฐานะที่ผมจะอายุหกสิบนะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยได้รับมรดกจากพ่อแม่ผมเหมือนกันแล้วผมก็มีพี่แล้วก็มีน้องนะครับนะนะแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือนะครับคุณพ่อคุณแม่หลายคนในยุคนี้นะครับ หลายคนน่ะ คิดว่าตัวเองนะครับผมไม่ได้ว่าคุณพ่อคุณแม่นะหลายคนน่ะคิดว่าตัวเองแบ่งมรดกให้ลูกๆน่ะได้ถูกต้องละ แต่รู้ไหมว่าความถูกต้องของคุณมันอาจจะไม่ถูกใจ ลูกๆทุกคนก็ได้ใครจะไปรู้ ถูกไหมครับ ผมเชื่อว่าพ่อแม่ทุกคนนะครับรักรักลูกทุกคน น่าจะนะให้ให้ให้เครดิตเท่าๆกันนะครับแต่การแบ่งมรดกให้กับลูกนั้นเนี่ยนะครับ ไม่รู้สินะเท่าที่ผมมีประสบการณ์มาจนอายุจะหกใกล้จะหกสิบแล้ว ผมเห็นหลายตระกูลนะครับเพื่อนๆผมนะครับ เพื่อนของเพื่อนก็แล้วแต่นะครับ แทบ แทบจะหลายตระกูลเลยนะครับที่ การแบ่งมรดกของคุณพ่อคุณแม่ที่ให้ลูกๆนะ ไม่ได้เป็นที่ถูกใจของทุกคนนะครับ คุณเชื่อไหมครับ ผมขออนุญาตย้อนกลับไปกับคนคนคนที่เป็นธุรกิจและโดยเฉพาะคนที่เป็นคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ มักจะค่อนข้างจะลำเอียงถูกไหมผมไม่ผมไม่ได้ว่าลำเอียงนะแต่ถูกมองอย่างนั้นนะคือคนจีนสมัยก่อนมักจะให้ ลูกชายน่ะได้มรดกเยอะกว่าลูกสาว คุณว่าจริงไหม นะฮะเราเอาความจริงมาพูดกันเราไม่มาดราม่านะ คนจีนสมัยก่อนผมว่าสมัยก่อนแล้วสมัยนี้ด้วยนะคนที่ถัวเฉลี่ยประมาณอายุเท่าผมเนี่ยประมาณหกสิบแล้วกันแต่ผมยังไม่ถึงนานนะครับผมเนี่ยก็จะมีลูกอายุเฉลี่ยประมาณสามสิบกว่านะครับแล้วก็จะมีลูกประมาณสัก มากกว่าสองคนอ่าประมาณสักสามคนแล้วกันเอาตรงกลางนะสองคนก็น้อยไปหน่อย นะครับคนจีนสมัยก่อนกับคนจีนสมัยเนี้ยลูกผมเนี่ยก็มักจะ ส่วนใหญ่นะครับมักจะให้ลูกชายได้สัดส่วนของมรดกมากกว่าลูกสาวอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่าง นะครับหรือ คนไทยคนจีนเชื้อสายไทยเชื้อสายจีนก็แล้วแต่มักจะให้ลูกคนโตได้มรดกมากกว่าลูกคนเล็ก เพราะว่าอะไรเพราะไอ้คนโตมันเกิดมาก่อนมันช่วยธุรกิจพ่อแม่ได้ก่อนถูกไหมครับ ถูกไหมฮะก็สรุปว่าลูกชายหรือคนหรือลูกคนโตอ่ะนะครับมักจะมอบมรดกให้กับ คนโตหรือหรือลูกคนโตหรือลูกชายมากกว่าลูกสาวนะครับแล้วคุณเคยถามลูกสาวไหมว่าเขาพอใจไหม นะครับ ผมอาจจะเจาะลึกไปนิดนึงขอโทษนะครับถ้าผมก้าวละมุ่งแล้วแล้วรู้ อ่าล่วงเกินนะครับไปในส่วนของครอบครัวของท่านผมพูดในภาพรวมนะผมไม่ได้เจาะจงครอบครัวใดนะครับ นะครับคุณอาจจะบอกว่าเออลูกลูกคนโตช่วยธุรกิจพ่อแม่มาก่อนนะฮะควรจะได้เงินเยอะกว่าลูกคนเล็ก นะ มันคุณคิดว่าความคิดนี้มันถูกต้องไหมครับนะฮะหรือ เอ่อลูกชายดูธุรกิจพ่อแม่มาก่อนนะฮะลูกลูกคนเล็กๆลูกคนลูกคนโตดูธุรกิจพ่อแม่มาก่อนลูกคนเล็กๆไม่ค่อยได้ช่วยก็เอาไปน้อยหน่อยหรือลูกชายนะครับต้องรับเยอะหน่อยนะเพราะว่าลูกสาวต้องแต่งออกไปอย่างเงี้ยนะครับเหตุผลมากมายครับที่พ่อแม่มักจะคิดว่าถูกต้องย้ำนะครับถูกต้องนะครับย้ำนะครับในสายตาของพ่อแม่แต่คุณอาจจะคิด คิดไม่ได้เหมือนกับลูกนะครับในมุมของลูกคือมันไม่ถูก มันไม่ถูกต้องสำหรับเขาครับหรือไม่ถูกใจลูกๆเช่นกันนะครับ นะครับมันก็มีปัญหาแบบนี้นะครับแล้วก็ จากประสบการณ์ผมก็มีหลายครอบครัวจนถึงวันนี้นะครับเพื่อนๆผมหลายคนนะครับก็ยังมีการฟ้องร้อง นะครับแค่คุณพ่อหรือคุณแม่จากไปนะครับก็ลูกๆก็แย่งกันเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะครับ แค่คุยกันในครอบครัวนะฮะลูกๆคุยกันว่าใครจะเป็นผู้จัดการมรดกก็เป็นปัญหาแรกแล้วนะครับ นะครับแต่บังเอิญครอบครัวผมนะครับผมก็ได้เป็นผู้จัดการมรดกโดยดุษฎีนะครับแล้วแล้วเราก็แบ่งได้เท่ากันนะครับ นะฮะ ที่ผมพูดตรงนี้ผมต้องการสะกิดใจคุณพ่อคุณแม่นะครับในยุคนี้นะครับนะมันไม่มีอะไรผิดหรอกครับคุณพ่อคุณแม่คงจะคิดหรือมอบมรดกสิ่งที่ดีที่สุดและยุติธรรมที่สุดในสายตา ย้ำนะครับในสายตาคุณพ่อคุณแม่ แต่มันอาจจะไม่ถูกใจคุณลูกๆก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมครับแล้วคำพูดหนึ่งนะครับที่ลูกคนเล็กหรือลูกสาวนะครับมักจะพูดกับพ่อแม่เสมอนะครับแต่เขาอาจจะพูดลับหลังนะครับ นะเขาอาจจะพูดลับหลังหรืออยากจะพูดกับพ่อกับแม่ว่าเขาผิดเหรอที่เขาเกิดมาเป็นลูกสาว เขาถึงได้ สัดส่วนของมรดก ไม่เท่ากับลูกชาย หรืออีกคำพูดหนึ่งนะครับ หนูผิดเหรอผมผิดเหรอที่ผมเกิดมาช้ากับพี่ผมเกิดเป็นลูกคนเล็กหรือลูกคนกลางไม่ได้เกิดเป็นลูกคนโตผมผิดเหรอที่ผมเกิดช้า แล้วทำไมถึงแบ่งไม่ให้เท่ากัน เป็นเพราะว่าผมหรือหนูเกิดมาไม่ได้เกิดมาเป็นคนโตไม่ทันได้ช่วยพ่อแม่ ก็ลองให้เขาโตเป็นหนุ่มเป็นสาวสิเขาก็พร้อมจะช่วยพ่อแม่ถูกไหมครับ ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยเอาละปัญหามากมายในการจัดสรรมรดกนะครับ ผมอยากจะบอกอยากจะมีอีกคำตอบหนึ่งนะครับว่าประกันชีวิตเนี่ยช่วยได้ไหมนะครับผมก็ไม่รู้สินะผมจะยกตัวอย่างสั้นๆผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วนะครับผมที่ผมอารัมภบททั้งหมดนะครับ ที่เป็นการสะกิดและเตือนใจคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะครับ นะครับโดยเบสิก ของความถูกต้องหรือถูกใจผมก็ไม่รู้นะครับ สมมุติว่ามีลูกสามคนนะครับ ถ้าเอาแบบพื้นๆเลยนะลูกทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนโตหรือคนเล็กคนกลางหรือจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายนะครับจริงๆแล้วมรดกของพ่อแม่มันต้องถ้าแฟร์ๆเลยนะ หารสามครับเท่ากันหมด ท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมครับไม่ว่าเขาจะเกิดมาอย่างไรก็ตามมันก็ต้องหารสามผมยังไม่พูดถึงว่าลูกคนไหนเอาเอาฐานไม่เอาฐานนะครับ นะครับเดี๋ยวมันจะแก้ได้ไหมประกันชีวิตเนี่ยนะครับ นะมันต้องหารสามนะครับแล้วมรดกที่พ่อแม่ไว้ทิ้งไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน พันธบัตรโดยเฉพาะที่ดินนะครับหรือทรัพย์สินต่างๆเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือขายทอดตลาดหรือขายให้หมดแล้วมาหารสามเป็นเงินสดถูกไหมครับ อันนี้คือเบสิก นะฮะ อ่ะทีนี้สมมุตินะครับประกันชีวิตช่วยได้ยังไงสมมุติว่าท่านทำ มรดกเงินสดนะฮะโครงการมรดกเงินสดนะซึ่งเป็นโครงการที่ผมถนัดที่สุดเลยนะครับถนัดที่สุดในการทำทำประกันชนิดนี้นะฮะคือโครงการมรดกเงินสดให้ลูกหลานนะฮะย้ำนะครับว่าเป็นเงินสดนะครับ สมมุติว่าคุณทำ มรดกเงินสดผมจริงๆอยากจะพูดร้อยล้านนะผมขอพูดที่สิบล้านแล้วกันเพื่อมันจะได้ใกล้เคียงกับท่านๆหน่อยนะสมมติว่าท่านทำประกันชีวิตแบบโครงการมรดกเงินสด ที่สิบล้านนะครับโดยให้ผู้รับประโยชน์เป็นลูกสามคนแล้วกันนะครับผมไม่พูดถึงพ่อถึงแม่นะให้ลูกสามคนนะครับ คนละ สามจุดสามสาม ล้านถูกไหมครับหารสาม นะครับพอท่านตายไปเราเอาตรงๆนะวันหนึ่งท่านต้องตายอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> นะครับพอท่านตายไปปุ๊บท่านก็ลูกทุกคนสามคนได้ เงินสดจากประกันชีวิต คนละ สามจุดสาม ล้านแล้วกันตัวเลขกลมๆนะครับ ลูกทุกคนก็มีคนเงินกอดนะไม่ว่าจะเป็นคนโตคนกลางคนเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะครับทุกคนได้กอดกอดคนละ สามจุดสาม ล้านอยู่ในมือแล้วหลังจากที่คุณพ่อ จากไปแล้วกันผมยกตัวอย่างคุณพ่อหัวหน้าครอบครัว นะครับที่เหลือมรดกสมมุติว่ามีสักห้าชิ้นเป็นที่ดินพันธบัตรรัฐบาลเป็นหุ้นเป็นอะไรสารพัดตึกแถวธุรกิจที่บ้านอะไรห้าอย่างเนี้ยนะครับ นะครับ มันก็จะคุยกันรู้เรื่อง ใช่ไหมครับเพราะทุกคนกอดคนละ สามจุดสาม ล้านที่จะเอาไปทำธุรกิจตัวเองหรือเลี้ยงเลี้ยงดูครอบครัวของตัวเองเลี้ยงดูลูกตัวเองใช่ไหมครับหรือทำธุรกิจของตัวเองทุกคนมีเงินกอดคนละ สามจุดสาม ล้านสบายๆถูกไหมครับก็จะไม่มาเถียงกันเรื่องแย่งมรดกถูกไหมครับเพราะทุกคนไม่ร้อนเงินละถูกไหมครับเพราะลูกสามคนจนรวยไม่เท่ากันอีกถูกไหมครับเพราะนั้นถ้าทุกคนกอดคนละ สามจุดสาม ล้าน ที่เหลือก็มาคุยกันนะเออพี่พี่จะเอาพี่จะเอายังไงเจ้จะเอายังไงน้องจะเอายังไงก็ค่อยๆคุยกันแล้วมรดกก็จัดสรรกันคุยกันง่ายอ่ะ ถ้าที่แปลงนี้อยากจะขายก็ใจเย็นๆขายถูกไหมครับเพราะมีเงินสดก่อนกันทุกคนถูกไหมฮะใจเย็นๆขายใช่ไหมครับขายแล้วก็มาหารสามกันหรือจะแบ่งตามสัดส่วนยังไงก็ว่าแต่มันใจเย็นเพราะมันมีเงินสดก่อนกันอยู่และนี่คือคำตอบที่ประกันชีวิตน่าจะช่วยได้ไหมครับ สำหรับกรมธรรม์แบบมรดกเงินสดให้กับลูกหลานนะครับ หวังว่าท่านจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับและก็นะครับหากท่านมีตัวแทนที่ท่าน รู้จักมักคุ้นนะครับอยู่นะท่านท่านก็โทรศัพท์เรียกเขามาปรึกษาเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับอาจจะบอกว่าฟังมาจากอาจารย์โด่งก็ได้นะครับ นะครับก็เรียกมาคุยตัวแทนที่ดูแลท่านอยู่นะครับหากท่านคิดไม่ออกบอกไม่ถูกไม่มีใครเลยนะครับไม่มีตัวแทนเลยนะครับหรือเป็นตัวแทนกำพร้านะครับก็คิดถึงผมเป็นคนสุดท้ายก็ได้นะครับก็คอมเมนต์มาในนี้จริงๆข้างล่างมีเบอร์โทรศัพท์อยู่นะครับอยู่ในรายละเอียดท่านคลิกดูนะครับผมจะไม่พิมพ์เบอร์โทรศัพท์มาตรงนี้เพราะผมทำเพื่อให้เป็นประโยชน์กับตัวแทนทุกคนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นผมและตัวแทนทุกบริษัทนะครับแล้วก็นะครับตัวแทนที่ท่านรู้จักหรือทำประกันกับเขาอยู่นะครับเรียกเข้ามาปรึกษา นะครับก็ผมทำเพื่อส่วนกลางนะครับชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์บ้างนะครับถ้าเป็นประโยชน์นะครับผมจะได้มีกำลังใจว่ามีคนสนใจบ้างนะครับก็จะมีตรงที่สิบสองคลิปล่าสุดก็จะมีคลิปนี้คลิปนี้หรืออาจจะมีคลิปตรงนี้นะครับที่เป็นประโยชน์ สวัสดีครับ